ขอบคุณครับ เมื่ออายสุขสันต์แต่เป็นวันของน้องตรง นางระทม คืนคม อยู่ห่มบากทัน ได้แต่เสียงที่บ้านคงเอินควันนางเอาอยู่เงาบักตัน มองอายแล้ววันสัญญา เมื่ออายกินดองน้องฝากซองไปช่วยงาน น้องบ่หา ไปงานไอ้ดอกไอ้จ้า ก็เลยฝากซองคนข้างบ้านช่วยงานวิวา อันไปยานน้ำตา น้ำตา น้องหวย สุขีได้ น้องขอ อวยพร เขียนเป็นอักษรอยู่ขอบซองให้เจ้า สาวด้วยให้สุขีมัน ยามได้ป้อนไข่หน่วย ให้ไอรำไอรอยกับเจ้าสาวคนว่าวไทย คือทอดคืนวัน ออดอ้อนรำพัน อยู่กับอา เป็นคืนเดือนงายเป็นวันที่น้องสุขสันต์ ทั้งขูดทั้งไห้พูดคำสุดท้ายไม่เงาบักอัน ถึงอายสิแปรพัน น้องก็ยังหักอายคือเก่า ขอบคุณด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณ
สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้พามาดูอีกหนึ่งชุด อัปเดตวันนี้สดๆอีกหนึ่งวันอีกหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ โปรดีทีเด็ดโปรโมชั่นวันแฟร์ สี่คูณสี่ หกหมื่นห้าพัน บาท อัปเดตอีกแล้วชุดนี้นะครับ นี่ สี่คูณสี่ ลูกค้าเพิ่มเติมเป็นนี่ครับ นี่เป็นตู้นี่ครับ เอาไปใช้งานนะครับ ไม่ต้องใส่อะไรครับ ข้างๆครับ <laughs> นี่เราทำพิเศษขึ้นมานะครับ ทำพิเศษขึ้นมาเนี่ยเป็นรุ่น X m u ตัวนี้ไม่ได้เพิ่ม ราคาครับตัวนี้ในราคาโปรโมชั่นเดิม ส่วนตู้ sub bass นี้จะได้เพิ่มไปละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ พอตู้ sub bass ปกติเป็น บี วี สิบแปด นิ้ว แต่เราใส่ตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์โรงงานเป็นรุ่นบ่าว V ตัวนี้ครับนี่บ่าว V หูจับเหล็ก นะครับนี่เป็นรุ่นหูจับเหล็ก แล้วก็เป็นรุ่นมีเพจข้างหลังครับ นี่ครับ เพิ่มเติมพวกเรียกว่า accessory พวกอะไรอุปกรณ์ต่างๆที่เพิ่มเติมขึ้นมานะนี่นะครับ ก็หกหมื่นห้าพันเพิ่มแค่ใบละพันห้า ได้เป็นตะแกรงปั๊มได้เป็นหูจับเหล็ก ได้เป็นเพจก็เป็นชุดแต่งอัปเดตเพิ่มเติมขึ้นมาดอกลำโพงเป็นรุ่น สิบแปด นิ้วนะครับ พันห้าร้อย วัตต์ตัวนี้ครับเป็นรุ่น พันห้าร้อย วัตต์ไว้สี่นิ้ว สี่ ชั้นเลยครับตัวนี้ครับนี่ครับแม่เหล็ก สอง ก้อน สิบแปด Pro T ใหม่ล่าสุดนะครับนี่เป็นน้องใหม่ล่าสุดเป็นโครงหล่อ งานดนตรีงานกระเดื่องงานอะไรโอ้บอกว่าครบครันนะสำหรับชุดนี้ นี่นะครับ นี่ครับตู้เสียงกลางอุปกรณ์ชุดตู้เรียกว่า ที ดี หนึ่ง อุปกรณ์ชุดแต่งครับเนี่ยเป็นตู้แต่ง ครับลูกค้า อยากได้ลายแบบแล้วก็ นี่ครับ ทำเป็นอุปกรณ์ขึ้นมา Power Amp ก็เป็นรุ่นนี่ครับ สี่ แปด Equalizer Quad ไมลอยตามโปรโมชั่นเลยนะครับ Mixer ไมลอยรุ่นจูนขึ้นได้สแกนขึ้นได้ครับไมลอยสวยๆครับเนี่ย เวลาร้องเสียงดีครับคลื่นชนกันก็เปลี่ยนคลื่นใหม่ได้ครับเลยครับ เสียงกลางเป็นรุ่นอ่าดอกลำโพง หนึ่งสองเก้าศูนย์ นะครับ สี่ร้อย วัตต์แหลมเป็น unit คอม สี่สี่ network ในตัว สิบสอง นิ้วหนึ่งคูณหนึ่งนะครับตัวนี้ครบชุดครบครันสำหรับเซตนี้ สวยๆอีกหนึ่งชุดเลยนะครับ นี่ครับนี่แต่ละชุดก็สามารถอัปเดตได้แต่งได้เพิ่มเติมได้นะครับนี่เราทำไว้เผื่ออนาคต ลูกค้านี่หรือว่าชอบเป็นแบบนี้ครับนี่ Power Amp สี่ Channel นี่ครับหรือว่าชอบเป็นแบบนี้ครับนี่ Power Amp สองแท่นแบบนี้ นี่ครับขับ sub bass ก็ได้ขับกลางก็ได้นี่ครับทั้งสองแท่นเนี่ยสามารถสลับสับเปลี่ยนกันได้ครับชุดนี้ เจ็ดหมื่นเก้าพัน เนี่ย นี่ครับ ทุกอย่างก็คล้ายๆกันนี่ครับต่างแค่นี้ครับ นี่นะครับวันนี้ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนที่อุบลราชธานีนะครับ ข้างนอกนี้ก็กำลังเตรียมครับเนี่ยนี่ครับ ข้างนอกนี่โอ้ออเดอร์นี่ครับดูครับนี่ครับ นี่ครับกำลังเตรียมประกอบ หกชุดครับวันนี้วันจันทร์ครับวันนี้ สี่คูณสี่ แปดคูณแปดครับเร่งส่งมอบทุกวันเนี่ยนี่กำลังทำสี่คูณสี่กับแปดคูณแปดครับนี่บรรยากาศเราอัปเดตทุกวันสดๆทุกวัน นี่ลูกค้าก็มารอรับวันนี้สี่คูณสี่ห้าล้านก็มารอรับน่าจะสองเซตเลยครับวันนี้สี่คูณสี่ มารับหน้าร้านสองชุดแล้วก็เป็นแปดคูณแปดอีกหนึ่งชุดนะครับ สดๆทุกวันที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์นะครับนี่ครับชุด หกหมื่นห้าพัน บาทก็จะเพิ่มแค่ ตู้ sub bass นะครับ เพิ่มเป็นรุ่นบาวีแต่ปกติก็เป็นรุ่น อ่ารุ่นทั่วไปเราก็เป็นรุ่นตะแกรงฉีกครับตะแกรงฉีกไม่มีหูจับเหล็กไม่มีเพจครับ นะครับแต่ตัวนี้คือเป็นสิบแปดนิ้ว แล้วก็เพิ่มตะแกรงปั๊มตัวนี้ขึ้นมาก็ใบละพันห้าครับก็เหมือนกับเราเพิ่มค่าตะแกรงค่าอุปกรณ์หูแล้วก็อุปกรณ์ ตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์เพจข้างหลังขึ้นมาครับเนี่ย ก็สามารถเพิ่มเติมได้ตามโปรโมชั่นนะครับนี่นะครับชุดแต่งวันนี้ยี่สิบสี่พฤศจิกายนฟังเพลงฟังเพลงครับ
บ่เลิกลาแต่โดนเลิก
นี่ครับขอบคุณทุกการติดตามด้วยนะครับนี่นะครับศูนย์ แปด ห้า หก สาม หนึ่ง สามศูนย์ศูนย์หนึ่ง สดๆทุกวันสดๆทุกคลิปที่อุบลราชธานีหรือว่าชอบเป็นแบบนี้นี่ก็สวยครับนี่ บาวเทคสิบสองนิ้วนะครับนี่ ปะทะบาวี เดี๋ยวตู้ใหม่ล่าสุดนะครับตู้ หลวงไก่นะครับเดี๋ยวรอออกเร็วนี้นะครับจะเป็นตู้คล้ายๆกับ สูตรใหม่ของทางร้านเลยนะครับ <laughs> แต่ถ้าเอาเอาให้ครบทุก ทุกสำนักเลยไหม บาวีก็มาแล้วนี่นะฮะ <laughs> นี่นะครับ บาวีบาวเทค แล้วก็ใหม่ล่าสุดหลวงไก่นะครับเดี๋ยวรอดูว่าเป็นโปรโมชั่นไหนสิบแปดนิ้วเหมือนกันนะครับนั่นเป็นคล้ายๆกับมาตินนะครับก็ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับเอาสดๆวันนี้ที่อุบลราชธานีนะครับขอบคุณทุกการติดตามยี่สิบสี่พฤศจิกายนที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์ สี่คูณสี่ หกหมื่นห้าพัน บาททั้งระบบสิบแปดนิ้วบาวีปะทะนี่นะครับ X นิ้วรุ่นพิเศษตัวนี้ครับขอบคุณทุกการติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ
น้องขอ อวยพร เขียนเป็นอักษรอยู่ขอบซองให้เจ้า สาวด้วยให้สุขีมัน ยามได้ป้อนไข่หน่วยให้ไอรำไอรวยกับเจ้าสาวคนว่าวไทย คือทอดคืนวันกอดอ้อมรำพัน อยู่กับอาย เป็นคืนเดือนงายเป็นวันที่น้องสุขสันต์ ทั้งขวดทั้งไห้พูดคำสุดท้ายไม่เงาบักอัน ถึงอายสิแปรพัน น้องก็ยังหักอายคือ เก่า ขอบคุณด้วยนะคะ ขอบคุณทีมงานพี่ตาพิชัยราชค่ะ ขอบคุณรางวัลน้ำใจไอ้ไส้ดานาเวทีเบอร์สุภูสุคนค่ะ สุขีเด้ออาย